เขาว่ามีคนใหม่
<laughs> เอ็ดตอน
มีคนใหม่หรอก
ไปผมได้
เขาคู่จิ้นกันเฉยๆเขาร้องเพลงด้วยกันเล่นหนังด้วยกันบ่อย
ไปพัน ฉันไม่ปล่อย ได้ไม่อ่อนเลยนะเอาใหม่กัน โอเคได้แล้ว
ตัดต้นกล้วยเลยไม่ให้มันตัด
เอา
มา ตัดแกล้งเขาไอ้สัตว์เลย
ดีมากเพื่อน
ไอ้ตก
<laughs>
ตกเท้า
เอากับกัน ต่อยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เจ็บปวดที่ไหน
โอ้ยมันตัดว่ะ
เจ็บปวดอ่ะ
กินแล้วแต่
เอามาสิ
เป็นแมวหนูหอบแฮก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 เลยเหมือนแม่
มึงเอาพัดลมพัดให้มันแต่ตายไป มันก็ชอบจ่อที่เดียว
เอาจ่อที่เดียวดิมันร้อน มาออกมาลูกมาเนี่ย มานี่มามานี่มาลูกมา
อะไรคะ อะไรแม่
แม่เรียกแมว
มา เนี่ย เตรียมตัวต่อย บ้าเป้า โอเค ไป ที่เป็นนะ เลย เดียวกัน มันใช้ไปทำไหม อย่าตรงไม่จริงไหมเนี่ยไม่โดน เลย
ผมก็ไม่มีให้คาด คาดมี
เธอบัดดีนาย มันดูไม่ดี
น้องสารเนาะ
ไปเอาปัจจุบันของผม นี่นะยิงไปของคุณนัดเดียวผม เฮ้ยมาจากไหนวะ เมื่อกี้ก็ไม่เห็นนี่ ข้าวให้ฉันข้าวให้ ฉันหนูจ๋า
เธออยู่กับเขานะ
เออคือ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ความสีแดงก็คือแม่ผมอะ นานหน่อยนะ เอาดีบ้านกระดูกฮะ ดูแท่หัดดิ โอเค ดีเลยแต่ถ้า
เดินดูบอลเนี่ย รถถัง
ทันต่อ EP ที่9มา
โอ้โหมันตัดผมไม่หมา
เอ้ยใจเย็นก่อนนะเพื่อน บอกว่าให้ใจเย็นก่อนไง
เฮียนะมันคอยจ้องมองว่าจะให้มันกินข้าว
ฮะ
เฮียโก้อะ
เยอะที่ตัว อ่ะ สนใจยศ ตกปอน
แมวก็นอนฟังอย่างนั้นเฮีย
ตกปอน ใช่เหรอ ใช่
โอ
เออ้ ฮะ
โอ้สบายแม่ <laughs> แล้วแม่ดูแมวหนูนอนดิ พ่อ พ่อดูแมวหนูนอน นี่
ใครกับการข้าเนี่ยไม่นะ
ตาถลนร้อน แมวร้อน
เก็บพลีด้วย
โอ้ยแต่ละอย่างที่เล่นเนาะ
เก็บ ก่อนนะกัน หายปิ้วก่อนที่จะมา เอ้ย
จะคึก
นี่ไง
โอ้ยที่นอนอ้าทับหัวพี่แม่มึงนี่มันจริงๆเลยฉลาม
ฉันเป็นคนจัดการเองดิ
อวตารเหรอ
เข้ามา
ดูเด็กมันร้องไห้
นอนดีๆลูก
เอามันไปปล่อยบนต้นไม้ ได้
นี่ไงแทงไปไง เอ้ย เวลาเธอมั่นตัวเอง ไม่ใช่แทงคนอื่นไปมั่วซั่วขนาดนั้นเฮ้ย
มานี่เลยวาน เดี๋ยวจะโดนดับค่ะ มาเมียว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 เออขึ้นมาลุกขึ้นมา
เอ้า ไม่ได้ให้อาหารน้องเหรอ
นี่นี่นี่เมียวเมียวเมียวกินไม่อิ่มกันหรอกแมว
ไม่อิ่มไม่กิน
ปาวานทำไมจะกินผักบุ้งตกท้ายไงลูก
เตะดิ ตัวก่อนมีของตัวเยอะนี่ตัวนี้
แมวหรือกู
นี่ บวอันนี้ของข้ามาได้แล้วโอ้ย เออวะเนี่ยอย่ามาอย่า
มันไม่ไหวที่จะลุกไปเล่นก็นอนเถอะลูก
โอเค
โอ้ตายแล้วแมวกู
แขนมันยาวเกินไปไหม ตัดออกไปหนึ่งอันกันปอกผ่านแล้วนี่นะ ปอกผ่านแล้วก็
หาเอาหาที่
ไม่ตัวไปไหนอะ
นี่ กินไม่อิ่ม
ให้น้องนอนข้างนอกหรือว่า เอาไปพัด โอเคได้แล้ว
เขาเล่นอะไร
ไข่ยาวค่ะเอาแขนเขาอุ้มมาเมื่อสวยแล้วกัน ที่เป็นแขนของตัวเอง ปล่อยตาเดอเซอร์ ขาดไทยเฮ้ย เห็นบึก กินไม่เกี่ยว แค่ไปดูที โอ้ยด้วยดูโซ่ของข้าเข้านั้น ขาเราไตอยู่เฮ้ย
จำทนฝืนมานอนสะอื้นหนาวสวงใน
ฐานนาพันอะไรที่นี่
ลาลาลา ลาลาลา ไม่แต่ละอย่างเนาะ
ฮ่าฮ่า ของขนาดพันพริกอยู่เลย ฮ่าฮ่า ก็ก่อนนั้นให้ห้วยแน่จริงก็เข้ามา
ไอ้เติ้ล
ฮะ โอเคขอบคุณครับ ค่ะ
ไม่เอาอ่ะไม่เอาคืนมา
ฮะก็ใส่
ปาวานมานี่เมียวเมียวเมียว
แล้วก็ใส่ไง แต่ก่อน
ปาวานมานี่เมียวเมียวเมียว
ปลาคืน
โอ้ยแมวกูเนาะ
ปลา เฮ้ย
ไอ้ที่เข้ากระบะลูก
โอเค เดี๋ยว โอเค ทีนึง
เอ้ย
กิ๊กกิ๊กมาแล้วกิ๊ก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  เมื่อกี้นะก็ก่อนนะคืออะไรนั่นน่ะ อ่าฮะ
โอ้
เอามาดิ What
พอใจดีแล้ว ต่อไปอ่ะ
เอ้ยนายความเป็นน้องไม่ได้นะวี เอามา นี่ไง โอเคของอื่นมาดูชั่วแบบนี้ไม่ได้นะวี แล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะ เอามากันไม่ใช่อันนี้เอามา ส่วนนี้เอามา เฮ้ยอะไรก็เฮ้ย ขโมยทุกอย่างเลยเหรอ ไข่ข้าก็ไม่มีอยู่แล้วนะ นายทายาว่าเอาไข่เขาอื่น มามั่ว แม่นี้ไม่ได้เป็นไงพลังของข้า แล้วเหรอเนี่ยทำไม คนนั้นทำไมมาเก็บเธอเป็น แบบนี้ ไปดีกว่า นะจ๊ะ ฉันก็กดต่อไป
ไปกัดมันไป กัดเลย เอาเด้ เอาเด้
เมื่อกี้อะไรวะเนี่ย
กัดหลังมันเลยปะ
พวกสาวสาว
ไม่กัดตรงนี้
กัดมาแล้วจ้านี่ไงโอ๊ย
ไปเลย ไม่เอา
เนี่ย
เงิน
ไม่เอาอย่าเอา
โอ้ยเด็กกันเนาะ
มาตามแท็กซี่
ค่อยๆไอ้เหี้ย
ไปดูนะ ไปดู นี่กันนี่กัน นี่ของเขาแอบปัดตึ๊ก เลย เอา ไปไหนนะ เมื่อกี้ไปไหนนะ ดีแก้ว ดีแก้วดีแก้ว
เออเอ๊ะไป
ใครทำอะไรคะนี่
จับให้ไม้ได้จะฉี่
กันเท้าสิ
ฉี่เลย
จือ ดูยิ ไม่นะ
โอ้ ไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ย
อันนี้คือเด็กใหม่
เหงาเหรอ
เต็มกันไปแล้ว ยายังอ่ะ ยาแล้ว ผมไม่ได้มา ทีเนี่ย ไม่รู้ แล้วก็ มาที่ เพื่อคน
หลงรักเธอเขาเร็ว
ที่ต้องไม่เอาอันนี้มานะ
บอกยายดี
ใครพิษอยู่ เราไปก่อน เอ๊ะไหนกับไอ้สีแดงนะ นี่สีแดงสีแดง สีแดงแปลว่าใกล้กับกัดแล้ว <laughs> มันเป็นได้ มีตังเยอะสิ สีขาว โอ้ข้ามชีวิตแม่นั่นแหละ แต่แค่ว่า ถ้ามีตอนนี้ไง แต่นี่มันพี่ใหญ่ว่า ใช่พี่ใหญ่พี่ใหญ่ มันจ้าคือที่เกิน ขนาดดูนี่นะคะมันจะจ้าคือที่เกินแม่มันจะจ้าคือที่เกิน เราก็เป็นบูทันครับผมก็ เพียงคอใช่ไหม โอ้โหเพื่อเรา เดี๋ยวเปิดประตูให้เลย ข้าได้อันนี้มา ที่เปิดประตู ความ รักที่เป็นหัวก้นแบบก็แต่เป็นผู้จอยแล้วให้ข้ามา เพื่อดูเขาจะใจดีกับเราไหม ทูเติ้ลเหรอ มาแล้วจ้า คือมาเมื่อกี้เนี่ยมาสายด้วย
โอ้
อันนี้ไม่เอามาเป็นอันตรายกับเพื่อน เอาข้าของจริงอ่ะนี่ไงนี่ของจริง เมื่อกี้เติ้ลขึ้นตัว เป็นงานผักเลย พวกเราไปกัน ไปก่อนเถอะ นะ
กันอะไร
เราไป โอ้ยล้นหมดแล้ว <laughs> ล้นสื่อไม่ได้นะ ขอโทษที่ล้นนะแต่ว่าตัวข้ามันหนักเกิน ตัวข้ามันหนักแต่ข้า ไปก่อนแล้วกันนะข้าไว้นั่น ข้าไว้นั่นนะกัน กดเอไปเลย What ทำไมพวกเราเดินช้ากันเนี่ย ที่เหลือไปเลยก็ตามพวกข้ามาด้วย ตามข้ามาด้วย ดูสิ ทีวีแมนเขา วาไปไอ้นั้นแล้วเขารออยู่ เขากำลังไป ที่สุดไอ้พวกเราไปพวกเราไป เห็นตามต่อสู้ไหมก็ไม่เหลือง ตาของสู้ยิ่งใหญ่สนใจได้ชิกเหรอไป จัดการวิกตู
โอ้ จ้องทำไม
เขากำลังล็อกเป้าหมายอยู่
ฮะ
ฮะ
ไหน
ดูดิดู
โรต้มอ่ะ
แมลง
นี่อันนี้นะ อันนี้ก็คือการที่ใช้ในชิปมันก็ดี
หืม
ส่วนใช้ในชิป คุยกับโคล่าแมนที่เป็น ตัวฟันเหรอ
เธอลองใส่เสื้อสีเดียวกับเขา
ตัวนั้นที่ให้ ไอ้นั่นอะที่ให้ เพื่อนสนชื่อว่าเส
หืม
โอเค กี่ลืม กัน แต่ว่าเราก็ไม่เห็น ตัวนั้นนะ เขากำลังคุยอยู่ ไป พวกเราไว้ เราไป แล้วก็จะจบ